สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋าฮานอยรวมทั้ง 4 นอยเนาะงวดประจำวันที่ 27 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าแอดไปไวหน่อยเนาะวันนี้เดี๋ยวต้องไปทำงานแต่เช้านะคะ มาดูผลกันนะคะ ผลที่ออกนะคะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ 351 นะคะ ล่าง 76 5115 แอดก็มาเฉพาะตารางนะคะ พี่ๆจ๋ามาเฉพาะตารางนะคะ ส่วนล่างนะคะ 76 แอดหลุดไปนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 218 นะคะ 2 มา 1 มา 8 มาตารางมา 3 ตัวเนาะแต่ 18 แอดไม่มี อันนี้คือเข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง 41 41 ก็มาในตารางนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้ตารางปังมากเลย แต่ตัวที่แอดจับดูให้เด่นที่ 4 ให้กันที่ 4 ไปแต่ 4 41 ไม่มีนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 929 ล่าง 34 เด่นที่ 9 มาเด่นที่ 2 มา ตัวเน้นเลยนะคะ 29 ตัวที่แอดเน้นในรอบปกติเนาะส่วนล่าง 34 แอดมี 43 นะคะ พี่ๆจ๋ามาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนในรอบ VIP 837 ล่าง 22 นะคะ 37 แอดหลุดไป 22 มานะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้ก็ ตารางแตก4หน่อยเนาะแต่ว่าตัวที่แอดจับคู่มาแค่ 3 คู่นะคะ พี่ๆจ๋า เดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่ 27 นะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะ แอดลงให้ชุดที่เป็นตารางนะคะ แล้วก็ ลงให้ชุดโค้งสุดท้าย ชุดโค้งสุดท้ายก็มาใน 29 ตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะแค่ 6 คู่เน้นไป 3 คู่นะคะ ตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋า ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามที่แอดเขียนไว้ให้ได้เลยเด้อพี่ๆจ๋าในกลุ่มของเราก็จะมีหลากหลายแนวทางให้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนะคะพี่ๆจ๋าเมื่อวานหุ้นปังทั้งวันเลย ทั้งสายวิ่งสายรูดแล้วก็เจาะด้วยนะคะ แนวทางเลขธูปก็มาใน มาใน ลาวพัฒนาด้วยเนาะสนใจแนวทางเลขธูปในกลุ่มได้เลยนะคะ ตามต่อกันของวันที่27นะคะ เดือน 7 66 นะคะ สำหรับฮานอย วันนี้นะคะ เด่น ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกัน ตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี 0 5 2 นะคะ 2 8 9 เนาะ9 หรือ 6 นะคะ สำหรับตัวที่แอดให้เด่นสุดนะคะ ตัวที่เอาแอดไปใส่2 2รอบ 3 นะคะพี่ๆจ๋า3ตัวที่แอดให้เด่นสุดก็คือ 3 แล้วก็ 5 3 กับ 5 นะคะ เด่นสุดในตาราง ส่วน 3 นะคะ มี 30 31 35 38 นะคะ 50 51 52 58 นะคะมาดูชุดกันกันบ้างว่าจะไปในทางไหนตัวไหนนะคะสำหรับชุดกันแอดให้กันที่ 7 เด้อพี่ๆจ๋า กันที่ 7 แต่ว่าไม่ได้อยู่สูตรสูตรนี้เนาะแอดแยกนะคะ กันที่ 7 จะมี 70 72 73 75 นะคะถ้าใครชื่นชอบก็เตรียมจดนะคะเดี๋ยวแอดเน้นให้แป๊บนึง ใครไม่ชอบจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็คือ35 38 นะคะ 52 58 70 75 นะคะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แค่ไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีแล้วกันเนาะย้ำนะคะว่าแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ